จ้า มาพ้อกับช่องอานางอาวเนตรคนมักม่วนจ้า อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่ฮ้อนๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ อันหนึ่งก็ต้มปลาป่น สิป่นกินกับปิ้งไก่นั่นล่ะครับ อันนี้เพิ่นก็กำลังคั่วผักอยู่
ผักสดๆกับป่นพี่น้อง บ่มีผักมันบ่นั่นดอกป่นมันต้องมีผักกับแกล้มจ้า
ผักหลายครับ ผักสด แซ่บบาดนี้
ผักย่างอ่างหญ้า <laughs>
<laughs>
อิ๊ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ได้อีกระดับหนึ่งแล้ว
สู้แบบอันนั้นเราด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อ้วน
ใบปลา
ปลาทูหอมจ้า ทูหอมพี่น้อง ป่นปลาทูหอมใส่บักพริกผง
กำลังได้ที่ครับ สีสันสวยงาม เป็นตาแซ่บบ่น้อ เป็นตาแซ่บอยู่เดะนี่
กระจกเบิ่งหน้าก่อนกิน ตำให้มันแหลกพี่น้อง มันจั่งเอาน้ำใส่อั่ว ทูหอมป่นแซ่บเดะ ก้อยแข็งแข็งพี่น้อง ก้อยแข็งแข็ง ใส่น้ำปลาบ่ได้ แล้วแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง มามาคุยนำกันบัดนี้คำใหญ่ๆแซ่บๆ โอ้ยข้าว มาเด้อ แซ่บ แซ่บแซ่บ อืม ขอบคุณเด้อจ้ะที่รับชมติดตามกดติดตามกดซับ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อติดตามช่องใหม่ให้ในเด้อจ้ะเด้อ ช่องอานางอาวเนตรคนมักม่วนเด้อจ้ะเด้อ